เมื่อวานที่เขาร้องเรียนเรื่อง ที่สนามบินน้ำอ่ะ
สาม
ผมลืมถามเรื่องประกันตัวอะไร ใส่ไว้ยังไง
คือเราอ่ะยังไม่แจ้งข้อหา ยังไม่แจ้งข้อกล่าวหาเพราะว่ารอวิถีกระสุนคิดว่าน่าจะแจ้งข้อหาพยายามฆ่า
อืม
ตอนนี้พอเรียกมันก็มาก็เข้ามาก็ยังติดต่อได้อยู่ส่วน ไอ้ตัวผัวเนี่ยก็ทำงานอยู่ คือเรารู้ข้อมูลหมดแล้วก็บอกว่าตำรวจเรียกต้องมานะ ก็ยังติดต่อได้อยู่มันก็ไม่หลบหนีมันก็หากินอยู่แถวนี้แหละ
ก็คือ ทางผู้ก่อเหตุก็ไม่มีพฤติการหลบหนี
ไม่หลบหนีกับใครอีกไหมระหว่างเนี้ย
ทางตำรวจเลย
ไม่งั้นผมเอาตาย ต้องขู่มันอย่างเงี้ยไม่งั้นไป แบงค์เชื่อไหมถ้าพี่ไม่บอกนะเดี๋ยวก็ไม่มีเรื่องคนอื่นอีกไม่รู้มันอากาศนี้ก็ไม่รู้ เนี่ย
เรื่อง
เยอะเยอะกว่านั้นเนี่ยที่ไล่กล้องกันตอนนี้เยอะมาก เยอะจริงๆ ครับ
ครับผู้กำกับครับจากกรณีที่มีการขับรถปาดหน้ากระบะกับรถจักรยานยนต์แล้วมีการยิงปืน ถึง2 นัดเนี่ยเรื่องราวเป็นยังไงเห็นว่ามีเขาบอกว่าคดีทางตำรวจไม่มีความคืบหน้าครับ
ครับคือทางคดีเนี่ยเราต้องรวบรวมพยานหลักฐาน ซึ่งมีอาวุธปืนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมีวิถีกระสุนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยตอนนี้ก็มีการ ตั้งแต่วันเกิดเหตุแล้วก็คือให้เจ้าหน้าที่พถ.มาตรวจวิถีกระสุน นะครับตรวจจากไหนจาก การนั่งแล้วก็ตัวรถ แล้วก็มีการ ส่งปืน อาวุธปืนที่ก่อเหตุนะครับไปตรวจ เปรียบเทียบ ตอนนี้ขณะนี้ ทางสภ.รัตนทิเบศเนี่ย ก็รอผลของเจ้าหน้าที่พถ.ถ้าได้ผลมาเนี่ยเราก็สามารถจะแจ้งข้อหา ได้อย่างชัดเจนและถูกต้อง เพื่อดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุรายนี้ต่อไปครับ
ก็คือวันเกิดเหตุทางคนยิงนี่เข้ามาที่โรงพักเองหรือยังไงครับที่ว่า
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ ตามให้เข้ามาเขาก็เข้ามา ครับเพราะรู้สึกว่าจะ เหมือนกับว่ามาติดต่อกับทางตำรวจที่นี่บ่อยอยู่แล้วครับ
แล้วมีการสอบปากคำอะไรยังไงบ้างครับวันนั้นนะครับมีการยึดปืนอะไรไปเลยไหมครับวัน
มีครับก็ให้เขานำปืนมาเพื่อส่งตรวจ ครับ
และส่วนทางด้าน คู่กรณีที่เป็นกลุ่มวัยรุ่นอย่างเงี้ยเราจะมีการดำเนินคดีอะไรบ้างไหมครับตอนนี้
คือตอนนี้มันจะแยกเป็น2ส่วนนะครับในส่วนแรกก็คือคู่กรณีที่เขาทะเลาะวิวาทกัน ฮะส่วนนี้ เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ดำเนินการส่วนที่2เนี่ยเป็นเรื่องของ ผู้ก่อเหตุยิงใช้อาวุธปืนยิง ทางผู้เสียหายเราก็แยกส่วนว่าตรงนี้ก็ดำเนินคดีอีกส่วนหนึ่งแต่ว่ารอผลทางของกองพิสูจน์หลักฐานเพื่อมาประกอบกับ การสืบสวนการสอบปากคำแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานของตำรวจแล้วก็ส่งสำนวนให้พนักงานอัยการต่อไปครับ
ก็คือตอนนี้ก็ดำเนินการตามกฎหมายตลอด
ครับใช่ครับ
ไม่ได้มีการปล่อยปละอะไร
ไม่มีครับไม่มีครับ